สวัสดีค่ะ ชื่ออภิชยาเจริญนันท์ชื่อเล่นอิ่มเอม อายุ ยี่สิบสี่ ปี เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเรียนจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คณะมนุษยศาสตร์เอกเกาหลีค่ะ นี้มีความสนใจในพวกภาพยนตร์แล้วเราก็เจาะไปที่ตัว costume ของตัวละครนะคะ ว่าเขาใส่เสื้อผ้าอะไรก็เลยรู้สึกว่าอยากออกแบบค่ะ อยากทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้ ระหว่างที่เรียนก็จะมีเพื่อนๆกับอาจารย์คอยให้คำปรึกษาแบบว่าเออคำนี้เรียกว่าอะไรนะเขาก็จะคอยสอนเราไปเรื่อยๆก็จากที่ไม่เคยเย็บก็ทำให้เราเย็บเป็นแต่ว่าพอชอบก็เลยทำให้เราเรียนได้เรื่อยๆ คุณครูก็ใจดีมากๆ แล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะแบบบางทีแบบอาจจะจบคลาสแล้วแต่เราก็ยังไปถามนอกคลาสได้อะไรอย่างนี้ เป็นคนที่ชอบหลายสไตล์ แต่ถ้าเป็นสไตล์ส่วนตัวที่ชอบก็จะเป็นพวกของแบรนด์พวก Moschino Alexander อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่อยากเป็นสไตลิสต์มันก็เลยต้องมีความรู้ด้านแฟชั่นหลากหลาย แล้วก็สไตล์หลากหลายตามที่จะแบบเปลี่ยนไปตามลูกค้าได้อะค่ะ จริงๆก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเหมือนตอนที่เราต้องออกแบบชิ้นงานของแต่ละวิชาท้ายคาบอย่างเงี้ย ก็เขาจะให้เราออกแบบเองแล้วเราก็ต้องมานั่งคิดว่าเออเราจะทำยังไงที่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นแบบเราแล้วเราก็คิดว่าเย็บไหว แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็จะให้ไปหา research ของข้อมูลแต่ละแบรนด์ในการอ้างอิงก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ค้นพบสไตล์เร็วขึ้นค่ะ รู้สึกว่าข้อดีของการที่ได้เรียนวิชาแฟชั่นดีไซน์นะคะ คือเราสามารถวาดรูปตามภาพในหัวที่เราคิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งปีที่ผ่านมาเหรอคะก็ได้ความอดทนแล้วก็ได้เรียนรู้สไตล์แฟชั่นใหม่ๆแบบด้วยความที่เราไม่เคยมีพื้นฐานเลยอ่ะมันทำให้เราแบบค่อยๆเข้าสู่วงการนี้ได้เข้าใจว่าแบบเออแฟชั่นที่เราชอบเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบว่าเออ pattern หรือว่าแค่การออกแบบอย่างเดียวมันมีทั้งแบบว่าการตลาดข้อมูลกระบวนการคิดพวก research การเกลี่ยไซส์แล้วก็แบบพวกการ draping อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีมากกว่าที่เราคิดอีกการมาเรียนแฟชั่นตอนเนี้ยค่ะทำให้รู้สึกว่าถ้าจะสร้างแบรนด์ตอนเนี้ยก็สามารถตอบโจทย์ตลาดได้ค่ะถ้าเกิดเรามีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วก็เขาเรียกไงต่อให้เราจะตามตลาดแต่ว่าถ้าเรายังชอบสไตล์นั้นนะคะก็สามารถเอาเสื้อผ้าที่เรียกพวกอ่าฟาสต์แฟชั่นอะกลับมาใส่ซ้ำได้มันจะได้แบบเป็นการใช้ให้คุ้มอะค่ะที่เราซื้อมา